โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับก็วันนี้มาเดินตลาดที่น่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ แขกมาเยือนทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้มาร้าน เนี่ยร้านผ้าน่านบุรีนะครับผ้า น่านบุรีนะครับ โอเคมาเดินดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้เดินทางมาถึง ตลาดคนเดินนะครับที่จังหวัดน่านนะครับผมก็ ผมว่าที่นี่ ก็น่าดูของน่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหมีแต่ของ สวยๆด้วยนะครับ สำหรับคนชอบ ผ้าสี ที่สวยงามนะผมว่านะ ในบรรดาที่ว่า ของ ฝากอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ดูมีของเยอะแยะมากมายนะเนี่ย ตอนนี้ยังเช็คอินอยู่ที่น่านอยู่นะครับผม ใจยังมี ใหญ่วะ น่าแล้ว โอ้โห นี่ตัวนี้สวยเนี่ย สี่สิบแปด
ผมใส่รถกี่ขับไปเลยอะ
ครับ
ไม่คาดหวังอะไรได้ละ
อ๋อ ราคาก็ไม่แพงนะครับก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยประมาณเนี้ย ราคาใน เสื้อผ้าที่แบบโอเค
อย่าอย่า เนี่ยค่ะ มันเหมือนกันเออ แล้วได้ใช้ในผ้าคลุมไหล่ด้วย
อืม
ไม่ เตะได้แล้วเตะเตะไปแล้วมันจะเตะได้อะ
ผ้าตัวนี้ก็สวยนะ
มา เคยเห็นใส่เลยถ้าไปทำงาน สีขาวก็ แต่มันก็เป็น
ก็ ถ้าคนแบบผู้หญิงก็จะสวยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ราคาที่สองร้อยกว่าบาทนะครับ อืม ดูดูดูใน ส่วนตัวนี้นะครับ เขาจะหลากหลายอยู่นะครับเนี่ย นี่ใครที่ชอบแบบ ผ้าไทยผ้าไหม ที่เป็นแบบทั้งชุดนะครับก็จะ รีดผ้าฝ้ายนะครับเนี่ยรีดผ้าฝ้ายนะครับ อืม อืมสัญลักษณ์ตัวนี้นะก็คือ สวยอยู่นะครับเนี่ย